โอเคสวัสดีรุ่นไทยสายปั่นทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Fortune Dragon กันเนอะหรือเกมมังกรแห่งโชคลาภกันมาในค่าย PG นะก็ทุนนี้ของเราที่ 3,000 นะทุกคนนะโอเคมางบ 3,000 ทุกคนนะจัดเกมใหม่เกมนี้กันใหม่เป็นเกมใหม่ล่าสุดกันเนอะในค่าย PG ทุกคนนะไปดูรายละเอียดการจ่ายดีกว่าสักเล็กน้อยแล้วกันเนาะโอเคนี่ครับวายเป็นลูกมังกรทุกคนนะนำด้วยถ้วยทองทุกคนนะแล้วก็อังเปาโคมประทัดหยกแล้วก็เหรียญทุกคนนะมาส่วนอันนี้ก็ ตัวคูณนะทุกคนนะก็ถ้าเราปั่นข้างนอกธรรมดาทุกคนนะมันก็จะสุ่มตัวคูณแน่เรานะอาจจะเป็นคูณ2คูณ5คูณ10นะทุกคนนะเอาง่ายๆว่าเราต้องลุ้นให้ชนะรายจ่ายนะเพราะชนะถ้าชนะรายจ่ายมันก็จะสุ่มตัวคูณแน่เราเนาะแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะสุ่มทุกรอบทุกคนนะบางทีก็ไม่สุ่มเลยครับทุกคนประมาณนั้นนะส่วนใน free game ก็จะเหมือนกับข้างนอกเนาะต่างแค่ใน free game อ่ะมันเอาตัวคูณ2คูณ5คูณ10เนี่ยมารวมกันทุกคนนะนั่นแหละครับเดี๋ยวเราก็ แต่ต้องลุ้นให้ชนะนะชนะรายจ่ายเราถึงจะได้ใช้ตัวคูณนะแต่ถ้าไม่ชนะเราก็ไม่ได้ใช้กับตัวคูณเนาะนั่นแหละครับเนาะโอเคส่วนการเปิดปิดชนะรางวัลนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนนะไม่ต้องอธิบายเดี๋ยวกดให้ดูนะครับทุกคนนะมานี่ครับเราเล่น bet 10ทุกคนนะพอเราเปิดปิดชนะรางวัลเหมือนเปิด feature ทุกคนนะมันจะเป็น5เท่าของ bet ทุกคนนะแต่เวลาเราชนะการจ่ายเราจ่ายแค่10นะทุกคนนะเหมือนเราเล่น bet 10แต่ว่าเราเสียค่าเปิด feature อีก40ทุกคนมาเป็น50นะนั่นแหละครับเนาะคือมันจะการันตีการจ่ายทุกรอบทุกคน แต่ว่าไม่ติดตัวคูณนะ เห็นไหมครับ เนี่ยแต่ไม่ติดตัวคูณนะทุกคนนะถ้าติดตัวคูณ10ก็จะฟลุกไปครับทุกคนนะแต่ถ้าไม่ติดเราก็ฟาวทุกคนนะเหมือนเสียเปรียบนะครับอย่าไปเปิดทุกคนนะแล้วก็เวลาเราเปิด feature แล้วเราเข้า free game ไป ในการเปิด feature เนี่ยเข้า free game ไปมันก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าจะชนะทุกรอบนะใช่ครับมันก็จะเหมือนกับเล่นไป10แล้วเข้า free game ธรรมดาครับทุกคนเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าอย่าเปิดทุกคนนะ ไม่เปิดดีที่สุดนะ เห็นไหมครับโอเคปิดครับทุกคนไม่มีประโยชน์นะบาย bet 10เทอร์โบ30รอบฝากก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะรับชมทุกคอนเทนต์แล้วกันครับไม่แนะนำมาเล่นตามนะถ้าใครเล่นก็ไปหัดเล่นเองเนาะปั่นธรรมดาดีกว่าครับทุกคนนะเห็นไหมครับ ปั่นธรรมดาดีกว่าครับทุกคนไม่ต้องไปเสียค่าโง่เปิด feature นะอันนี้ผมกดให้ดูนะไม่ดีครับไม่ต้องลองนะมาวะล่ะนึกว่าจะโยนทุกคนลุ้นได้มังกรโยนลูกแก้วทุกคนนะนั่นแหละเข้า free game เนาะเกมนี้มีโอกาสแตกนอกไหมมีครับทุกคนนะแต่ต้องเป็นวายหรือมันก็เป็นถ้วยทองแล้วติดคูณ10ครับทุกคนแตกแน่นอน แต่ถ้าเป็นอันอื่นนะจ่ายถูก ก็เอาง่ายๆก็ลุ้นเข้า free game แล้วกันครับเพราะว่าใน free game มันตัวคูณมันรวมกันอะอย่างน้อยๆมันก็ตัวคูณ10ขึ้นอะมันถึงมีโอกาสแตกเนาะเห็นไหมครับ มันมีโอกาสแตกมากกว่าแหละ
好运连连
คูณ5หมักก็ให้อย่างเบาทุกคน70ก็จะประมาณนี้นะมั้งโอเค เป็น30ทุกคนนะทุกรอบมา เอาสักหนึ่งโยนนะ
哇
นิ่งเลยวะ
赞
ลูกแก้วไม่ขยับเลยครับทุกคน
Nice。
ตัวคูณนี่ไม่ได้ใช้นะ
哇。
โอ้โห คือใน free game อะได้8รอบทุกคนนะแต่ว่ามันจะจ่ายเราจริงประมาณสัก2รอบอะหรือไม่ก็รอบเดียว ก็ยังเบานะทุกคน โยนปะโยนเถอะขอร้องละ มาเลยทุกคนนะ มาไม่เล่นแล้วครับทุกคน free game ขอดีๆนะขอรอบเดียวแตกอะไม่อยากอยู่นาน โอ้โหจ่ายเป็นเหรียญว่ะเนี่ยครับนะตัวคูณรวม15ทุกคนนะ เจอถ้วยทองสักรอบอะถ้วยทองกับโคมก็ได้อะ ถ้วยทองหรือโคมก็ได้ทุกคน เฮ้ย คูณ10สวย600โอเค นับเข้าให้สวยงามทุกคนดอกนี้ได้อยู่
赢得好
แล้วก็ไม่จ่ายครับที่เหลือคือว่าสะบัดแล้วครับไม่จ่ายแล้วครับ โอเครับสุดท้ายจ่ายปะ โอ้โหไม่จ่าย ว่าอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ใช้ทุกคนนะ750คือช่วงนี้ PG ก็ประมาณนี้แล้วกันนะยากครับทุกคนที่จะจ่าย100เท่านะ PG ประมาณนี้นะครับทุกคน จ่ายแค่30เท่า40เท่าของเบ็ดนะครับทุกคนนะ100เท่านี่ยากครับ ต้องแบบอาศัยเล่นหลายเกมทุกคนนะเล่นแบบ หลายๆเกมอะกำไรทีละ200 300ก็พอทุกคนเนี่ย ไม่มีตัวคูณนะทุกทีนะ เนี่ยไม่มีตัวคูณทุกคนติดคูณติด
Nice.
ตัวคูณน่าจะดีครับทุกคนนะ
冲啊！Go go！
โยนแล้วครับทุกคนโอเคสวยมา
龙凤宝
โยนรอบสองแล้ว
Nice.
คูณ14ยังเบาทุกคนนะ มันเบาอยู่นะครับทุกคนมันเป็นเหรียญมันจ่ายถูกไง ไม่จ่ายวะ โอ้ย มันเหมือนจะดีไว้ทุกคน แต่มันไม่ดีครับ โยนสองรอบทุกคนอย่างกากเอาโยนต่อเนื่องปะล่ะมันโยนแล้วครับทุกคนมา ออกปุ๊บเข้าปรับครับทุกคนนะมา มันไม่จ่ายทุกคนนะ ดูดิ คูณ7โอ้โห หมด ผมว่าต้องหมดเลยแหละอย่างเงี้ยจริงมาเบ็ดร้อยทุกคนมา ผมว่าแตกนอกแล้วครับ โอ้โหพาขึ้นเลยครับทุกคนนะ ฟรีเกมหนึ่งรอบไม่จ่าย โอ้โหดูถ้วยทอง
Nice.
ทุน3,000ไม่มีตัวคูณโอ้โหดูดิครับ 10 คูณ 10นี่คือหมื่นเลยนะ โยนมาเบ็ดร้อยโยนเถอะโอ้โห มันจะมาว่ะ
哇！
โอเคคูณ2สวย 2,000
赢得好
โอเคกลับมากำไรแล้วทุกคน ต่อไปโมโห
Nice。
โอ้โหตัวคูณ น้ำตาจะไหลวะ ดูดิ จ่ายเหรียญนะติดตัวคูณ2เลยนะครับทุกคนแต่พอจ่ายตัวแพงไม่มีตัวคูณ โยนดิ โยนดิ โยนลูกแก้วดิเบ็ดร้อยอ่ะโยนหน่อยดิ โยนหน่อยดิ
Nice。
คูณ5 300
好运连
โอ้โหไม่ติดตัวคูณ โยนเลยโยนเลยขอร้องละกลับมาละ
哎呀，厉害！
โยนเลยขอร้องละ สักที มาทุกคนเบ็ดร้อยมาสวยมาเอาดีๆนะเว้ยเอาดีๆนะเว้ย ขอสักดอกอะติดคูณ10ขอสักดอกอะติด โอ้ โอ้ท้อแล้วทุกคนนะ ดูดิ
Nice。
โอ้ น้ำตาจะไหลแล้วทุกคน ไป ก็ อย่างที่เห็นทุกคนนะ ก็คงต้องหมดอะผมบอกเลยหมดแน่ๆเกมมันไม่จ่ายนะทุกคนในฟรีเกมก็ไม่จ่าย
Go go！哎呀，厉害！
มันไม่จ่ายนี่ครับในฟรีเกมนะไม่รู้จะทำยังไงวะ คูณ2
太好了！
กลับมาทุนวะ
赢得好！
แล้วข้างนอกยังจ่ายดีกว่าข้างในครับทุกคนนะ
Nice。
โอเคสู้แค่หมดทุกคน <laughs> หมดร้อยอะมาดิ โยนรอบที่4ยังไม่มา รอบที่4ขอร้องละขอเล่น
Nice。
ถ้าจะยากแล้ววะ โอเคเอาเป็นหมดทุกคนนะ มาแยกย้ายดีกว่าครับวัยรุ่นก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเกมใหม่ครับในค่าย PG เนาะไปแยกย้ายครับวัยรุ่นกับทุกคนที่รับชมกันนะพบกันใหม่คลิปหน้าก็สวัสดีครับ